สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำแกงส้มผักบุ้งนาใส่ปลากระป๋องค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์คนทำสวน ตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้ว เครื่องของเราก็จะไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็จะมีพริกแกงที่เราซื้อมาจากตลาด แล้วก็จะมีผักบุ้งนา มีปลากระป๋อง แล้วก็มีน้ำมะขามค่ะ ค่ะ ก่อนอื่น ตอนนี้ <coughs> น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงนะคะ พริกแกงลงไปละลายเลยค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเยอะๆ แต่บ้านเราไม่ชอบกินเผ็ดมากค่ะ ก็ใส่ไปนิดนึงค่ะ ละลาย ละลายพริกแกงนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมะขามค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาชิม โอเคค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักบุ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือด พอผักบุ้งเขาเดือดแล้ว เดี๋ยวเราเอาปลากระป๋องใส่ลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล รสดี แล้วก็จะใส่เกลือค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ก็ใส่ปลากระป๋องเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบปลากระป๋องกี่กระป๋องค่ะ อันนี้ใส่กระป๋องเดียว สีสันน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือน้ำตาล แล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อย เราจะไม่ใส่ชูรสค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับแกงส้มผักบุ้งนาใส่ปลากระป๋อง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ